สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเอกโซทักครับแล้ววันนี้ฮะผมอยู่กับช่วงล่างดารา เอ ซี Power ครับแม่จะเป็นใครไปไม่ได้ก็เป็นพี่ส้มผมนี่เองนะฮะหรือเขาเรียกกันว่าพี่ส้ม วี สิบสอง นั่นเองครับพี่ส้มครับสวัสดีครับพี่ส้ม วี สิบสอง นะ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีคุณเอกโอ้ย
เออสวัสดีครับ
วีสิบสองด้วย
เป็นไงบ้างครับพี่ส้มฮะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นรถแท้ทั้งคันนะครับพี่
แท้ทั้งคันครับผม
แท้นะ
ร้านเรามีอะไรเฉพาะครับใหม่หมดเบิกห้างครับ
ครับ เบิกเบิกเบิกห้างแน่นะ
เบิกห้างครับเบิกห้าง
ถ้าถ้าไม่เบิกห้างเนี่ย
เบิกเบิกโรบินสันเบิกเซ็นทรัล
โอ้โหไม่ใช่อันนี้มันห้างสรรพสินค้า คืออย่างนี้นะผู้ชมเอาข้อสังเกตผมเจ็บลิ้นมาคืนกัดลิ้นตัวเอง
เอ่อ
นะครับวันนี้ที่ผมมาหาพี่ส้มเนื่องจากว่าต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้ว
อี พี ที่แล้วเราคุยถึงอะไร twin arm หรือกันโครงหลัง
ใช่ใช่
ที่เราคุยว่าทำงานยังไงอะไรยังไง
ถูกต้อง
นะครับ ในแท้งสามร้อยพร้อมจำหน่ายแล้วนะ
แทงนะแทงแทง
แท้งแท้ง
เป็นแทงต้องพูดจริงๆเสียงต้องได้นะเป็นแทง
แทงกิ้วแทงกิ้ว
แทงกิ้วไม่ใช่แทงแต่แทงแท้ มันเป็นกระแสอย่างหนึ่งคือว่ามันกำลังเขาเรียกว่าเป็นกระแสบวกกับลบกำลังตีกันอยู่ในหัวเขาเรียกว่าเสียงในหัวมันดัง
ครับ
คนกำลังจะซื้อรถสักคันหนึ่งเงี้ย
ครับ
ผมเองเป็นคนที่ชอบรถทรงกล่อง
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บมันก็จะมีประเด็นว่าเฮ้ย แม่งถ้าเป็นไฟฟ้าไม่เอาดีกว่าอย่าได้ดีเซลถ้าเป็นรถจีนอะไรเงี้ยเอ้ามันเถือกมีอีก
อ่า
มาถึงเรื่องก่อนที่จะตัดสินใจนั่นคือระบบช่วงล่าง
ใช่
มันเป็นยังไงเอาแบบตรงๆ
จากที่ผมใช้เองผมก็ว่าเดิมๆมันมันประมาณนึงแต่ใส่กันโคลงผมหน้าหลังเข้าไปผมบอกเลยว่าอาการกระดองกระแดงเคลียร์
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้คุยกับลูกค้า
ครับ
ลูกค้าบอกว่า คุณส้มมันหายไปเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันขับดีขึ้นเลยนะ
อืม
คือแม่บ้านขึ้นขึ้นได้เลยต้องการความนุ่มผมก็มี สปริง
อ่ะฮะ
นะครับใส่ร่วมกับโช้คเดิมได้
อ๋อ twin arm เห็นแล้วใช่ไหม control arm หน้าตาเป็นไงลักษณะการทำงานเป็นยังไงอยู่ที่รถพี่ส้มคันนี้แหละเดี๋ยวยกให้ดูแต่ต้องบอกก่อนนะเพื่อนทางบ้านนะว่าแท้งเนี่ย
ใช่ เป็นยังไง ครับ
ที่เขาให้มามันไม่ใช่กันชนแบบนี้
อ่า
มันไม่มีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะข้างบนอะแหลก
อ่าเราตักผ้าครับ
ราวตากผ้าข้างบนไม่มีมาให้
ไม่มีมาให้
อันนี้หน้าหลังของพี่ส้มคือต้องมาเปลี่ยนที่นี่
ใช่เป็นชุดแต่งจากท็อปไฟครับสั่งนำสั่งนำเข้าก็เป็นเหล็ก
อ่ามันเป็นยังไงฮะ
chromoly
chromoly ที่เบานะ
เป็นเหล็ก chromoly คือเป็นเหล็กเบาและแข็งและแข็ง
เบานะ อ่าฮะที่เขาใช้ทำพวกรถ
มัน
space frame
ใช่ครับ
อ่า chromoly
เขาจะเหล็ก chromoly เพราะว่าเหล็ก chromoly มีข้อดีคือมันเบาพอเรามาทำคนส่วนใหญ่มักจะติดทัศนคติว่ากันชนเหล็กมันต้องหนัก
อืม ใช่
อันนี้ไม่หนักเบา
พอหนักแล้วมันพันกินน้ำมันไง
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่ามันอย่าลืมว่ามันไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวมันมีหน้าหลัง
มันมีหน้าหลัง
อ่าแต่คราวนี้เนี่ยพี่ส้มบอกว่าเฮ้ยย่อเนี้ยเราเอาเป็นแบบ chromoly ดีกว่าแพงหน่อยแต่เบาแล้วก็ไม่ได้ทำให้กับโครงสร้างเดิมของมันเสียหายอะไร
ใช่ แล้วก็ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว
แพงไหมพี่ชิ้นหนึ่ง
อ่าหน้าหลังผมหน้าหลังผมขายอยู่ห้าหมื่นเก้า
คุหน้าหลัง ห้าหมื่นเก้าอะ chromoly นะ
ห้าหมื่นเก้า chromoly ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่มาจากทริปคุณเอกนะ
ครับก็จากโฟทักนะ
ที่หน้าหลังห้าห้าหมื่นเก้าปกติจะอยู่ที่ด้านหลังอยู่ที่หกหมื่นห้า
หลังอย่างเดียวนะ
หน้าหลัง
อ๋อด้านหลังหกหมื่นห้าแต่ถ้ามากับเราห้าหมื่นเก้าโอ้ยลดไปเยอะแต่คราวนี้ผมบอกว่าจัดเต็มมากๆนะไม่ว่าจะเป็นโช้คเบรก
ใช่หน้าหลังหกหมื่นห้า ห้าหมื่นเก้า ล้อยางเบรก
ล้อยางเบรก
ครบ ครับ
คราวนี้เรามาว่าถึงเรื่อง control arm บ้าง
นี่เลยครับ control arm หรือ กันโคลงหน้าคำว่ากันโคลงคือชื่อเรียกทำให้เราเข้าใจง่ายว่ามันทำงานแบบไหนทำหน้าที่อะไร
อันนี้ทำหน้าที่อะไรครับพี่ต้อม
กันโคลงหน้าหรือ control arm ของผมทำหน้าที่เข้าไปคุมปีกนกตัวล่าง
อืม
ทำให้ปีกนกตัวล่างคืนศูนย์หรือไม่หนีศูนย์
นะฮะ
ทำงานแล้วก็กลับใน center ได้อย่างสมบูรณ์แบบผมออกแบบ control arm มาเพื่อให้
มันล็อกกับปีกนกล่าง
เข้ามา protect ปีกนกตัวล่าง
อืม ครับ
ทำให้ปีกนกตัวล่างทำงานสมบูรณ์ขึ้นคืนตัวได้เร็วขึ้น
อ๋อ
เวลาที่เราวิ่งไปในความเร็วสูงๆหรือใช้งานต่อเนื่องหนักๆในข้างในปีกนกเนี่ยมันเป็นยาง
ครับ
ทำงานนานๆลูกยางมันจะเสียโครงสร้างลูกยางจะเสียรูป
ครับ
หรือผิดรูปจึงทำให้บางครั้งรถบางยี่ห้อบางแบรนด์ไม่เอ่ยชื่อนะเวลาหักกระทันหันปุ้งแล้วพวงมาลัยล็อก ลงหล่นลงข้างทางเพราะอะไร
เราลงแน่นอน
มันล็อกแล้วมันคืนกลับไม่ได้
อ่าใช่
ในจังหวะที่มันยุบตัวเยอะๆ
ครับครับ
หรือลองไปดูในคลิปผมที่บางคลิปผมหักหักเลี้ยวแล้วให้ล้อมันยกอ่ะ
อืม
แต่ทำไมผมกลับแล้วมันรถมันตรงแล้วไปต่อได้เลย
มันคืนตัวได้เร็วขึ้น
มันคือตัวได้เร็วขึ้นมันสร้างความปลอดภัยให้กับเรา
อืม ครับ
เราไม่จำเป็นจะต้องขับเก่งเราไม่ต้องจำเป็นว่าเราจะต้องมีความชำนาญในการขับขี่แต่ถ้าเรามี
อืม
control arm หรือกันโคลงหน้าตัวนี้เข้าไปมันจะทำให้การขับขี่เราง่ายขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นอย่างเช่นคุณเอกขับมาในทางตรง
อืม ครับ
อยู่ๆหมาตัดหน้ามอเตอร์ไซค์เลี้ยวผ่านหรือรถคันหน้าเบรกกระทันหันขึ้นมาเราจะต้องหัก ทันทีเลย
ต่อ
มุมของล้อมันจะถูกเปลี่ยนในทันทีถูกเปลี่ยนแบบกระทันหันปีกนกจะเบี้ยวเสียมุม
อ่าแน่นอน
พวงมาลัยเราจะ control ยากเราจะหักกลับมาเนี่ยรถเสียอาการแน่นอน
ใช่
เมื่อหักแล้วลองไปดูในคลิปผมนะ
ครับ
ที่ผมมีหักพวงมาลัยหนักๆปุ๊บ ปุ๊บแล้วรถ body นี่โยกกลับ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วผมคืนตรงปุ๊บรถมันตรงต่อได้เลย
แต่ body อะที่ผมเห็นนะในคลิปเนี่ยมันโยกจริงพี่แต่รถมันไม่โยกตามเหมือนเหมือน
ครับ
body มันโยกแต่ตัวรถมันตรงไง
มันตรงพอพอคืนตรงมันตรงให้เราเลย
เออ ใช่มันตรงไง
มันมันเป็นผลของ control arm ที่ช่วยในเรื่องของ
อืม
ทำให้เราคุมพวงมาลัยได้ดี
ครับ
ปีกนกคืนศูนย์ได้เร็วจึงทำให้เรารถเรามันไม่หนีศูนย์
อืม
ควบคุมรถง่าย
ครับ
ใช้ร่วมกับ twin arm ทางด้านหลัง
ครับ
ทำให้ด้านหลัง เคลียร์และน้ำหนักได้ดี ท้ายไม่บานเพราะเพราะเพราะอย่าลืมนะ
แมท อืม
twin arm ทางด้านหลังมันเหมือนลิงก์หนึ่งลิงก์
อ่า
ที่เข้ามาช่วยทำให้เวลาที่เราเลี้ยวโค้งหรือหักเลี้ยวต่างๆทำให้เพลาขับมันไม่ดิ้นซ้ายไม่ดิ้นขวา เพราะฉะนั้นเพลาขับหลังไม่ว่าจะเป็นรถคานแข็งที่เป็น coil spring หรือจะเป็นแหนบก็แล้วแต่
ครับ
ยิ่ง coil spring ยิ่งหนักเลยเพราะว่ามันมีแค่เป็นลิงก์ยึดเวลาที่เราเลี้ยวหนักๆเลี้ยวแรงๆเพลาขับจะดิ้นซ้ายดิ้นขวา
อืม
จึงทำให้รถอ่ะเกิดการเสียหลักและลงข้างทางได้ง่าย
อืม
พอมีควบคู่กันแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะได้รถที่มีช่วงล่างที่ปลอดภัยขับขี่ง่าย
ชัดเจน ครับ ขึ้น
แล้วแล้วที่สำคัญอุปกรณ์เสริมของเรา
เออ
มีสิทธิบัตรรับรองการคิดค้นเพราะฉะนั้นเราคิดค้นพัฒนาผลิตจำหน่ายอย่างกันโคลงหลัง
อืม
twin arm เนี่ยเราคิดค้นพัฒนาผลิตจำหน่ายมากว่าสามสิบปี
ครับ อืม
มีทั้งจดทางรูปแบบและสิ่งประดิษฐ์
ครับ
นะครับ control arm กันโคลงหน้าผมออกแบบมา จดที่บัตรก็เข้าประมาณสิบกว่าปี
อือฮึ
ก็มีทั้ง ทั้งรูปแบบและสิ่งประดิษฐ์เพราะฉะนั้นมันเป็นโน้ตฮาวที่
อืม
เอ ซี ออกแบบขึ้นมา
ใช่
นะครับต้องเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิบัตรฉะนั้นบริษัทรถหรือว่าเจ้าไหนที่เขาต้องการไปทำเขาต้องเสียตังค์เพิ่มนั่นหมายถึงต้นทุนในการผลิตที่มันต้องเพิ่ม
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นลดราคาเท่านี้เขาก็ให้เท่านี้คุณอยากเพิ่มเติมอะไรคุณก็แต่งเอา
อืม เอาล่ะเดี๋ยวมาดูถึงเรื่องราคาบ้าง
ครับ
control arm
คน control arm อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ฟรีติดตั้งพร้อม setting ตั้งศูนย์ครับ
จองคิวกันก่อนได้
หรือหรือไม่อยู่ไกลก็ดูว่าใกล้ร้านตัวแทนไหนเข้าไปที่เว็บไซต์
อ๋อมีใช่ไหม
เว็บไซต์นี้เลยครับ
เอ้ย
อ่า
อ๋อพี่สุดยอดแกเลยอ่ะ <laughs> นะครับผมและสำหรับเพื่อนๆทางบ้านใครที่กำลังมองหาแท้งอยู่แล้วกลัวว่าจะขับไม่ดีนั่นนู่นนี่เลิกคิดไปได้เลย
<laughs> ครับ
เอ ซี Power รับจบอยู่แล้ว
ครบจบให้ครับแท้งสามร้อยไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ
อ่า ฮะ
จากโปรเตอร์เต็มระบบ
ครับ
หรือคุณอยากจะได้อ่ายังเสียดายโช้คเดิมอยู่อยากจะโหลดจัดทรงแต่ใช้โช้คเดิมสปริงออซี่สเปคโหลดเราก็มี
มีอยู่แล้วเป็นสปริงที่แบบแต่งมาเลย
มี ใช่นะแล้วก็
เออสำนักแต่งอ่ะ
แน่นอนครับ signature ของร้านเรากันโคลงหน้าหลัง
นะครับ นี่เป็นไงวันนี้
เขาเรียกว่าของมันต้องมีเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องแน่นๆเลยนะวันนี้อืมก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่วงล่างดารา
แน่นๆเลย
เอ ซี Power ด้วย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้สัมผัสกับแท้งว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีอะไรนั้นคอยติดตามชมกับ เอ ซี Power วันนี้ขอบพระคุณพี่ส้มมากครับ
ครับ ขอบคุณครับเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับนึกถึงช่วงล่างดีๆนึกถึงความปลอดภัยนึกถึงเราครับ เอ ซี Power ครับ
นะ แท้นะไม่มีแท้ถอด
ฮะ
แท้เลย
แท้เลย
เข้าใจ แท้แท้